เนี่ยเรื่องกสทชผมต่อเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าอีก สาม ปี
ค่ะ
เราก็จะเปิด AEC เสรีการค้าการลงทุนรวมถึงการสื่อสารด้วย กสทชมีนโยบายนะครับว่าจะจับมือร่วมไม้ร่วมมือกับเพื่อนบ้านยังไง
ค่ะ
ให้เรื่องของการจัดสรรคลื่นความถี่นั้นเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ติดตามจากรายงานครับ
สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไทยและประเทศเพื่อนบ้านจะรวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC มีผลอย่างจริงจังและจะเป็นการเริ่มต้นของความร่วมมือในการเปิดเสรี การค้า การลงทุน และการติดต่อสื่อสาร ในด้านของโทรคมนาคมที่ผ่านมา กสทช.ด้านกฎหมายมีความเห็นว่าน่าจะมีความร่วมมือกันระหว่างประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียน เพื่อกำหนดกติกากันเองของภูมิภาค เช่นเดียวกับสหภาพยุโรป ที่แม้จะยึดกติกาของ ไอ ที ยู แต่ก็มีการรวมกลุ่มเป็นสหพันธ์
ประเทศยุโรปเองเนี่ยเขามีเหมือนกับเป็นสหพันธ์
ครับ
สหพันธ์ซึ่งประกอบด้วยประธานกทชหรือกสทชเนี่ยของแต่ละประเทศร่วมมาเป็นสหพันธ์แล้วแล้วก็มีการออก
ครับ
คำแนะนำนะครับหรือ วิธีการทางเทคนิคให้การสนับสนุนกับประเทศที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับเพราะตรงนี้ผมผมว่าเป็นเรื่องที่ดี
ขณะเดียวกันการกำหนดนโยบายต่างๆ ไม่ควรเน้นไปที่เรื่องของผลตอบแทนด้านรายได้เป็นหลัก แต่ควรเน้นไปที่เรื่องของการเกิดนวัตกรรมใหม่ๆ และเศรษฐกิจภาพรวม
ในยุคหนึ่งของยุโรปเนี่ย เขาก็ ต้องการที่จะประมูลคลื่นความถี่ นะเพื่อที่จะ ให้ได้รายได้เยอะๆนะครับอย่างยกตัวอย่างในประเทศอังกฤษเองในยุคหนึ่งประมาณสิบกว่าปีที่แล้วก็ประมูลคลื่นความถี่ สามจี เนี่ยแหละครับ โดยต้องการจะให้เงินรายได้เยอะๆแล้วก็ประสบความสำเร็จเนื่องจากในยุคนั้นสิบกว่าปีที่แล้วแต่ปรากฏว่าหลังจากประมูลสำเร็จแล้วมีรายได้มหาศาลเนี่ยผลก็คือว่าบริษัทที่เข้าประมูลเนี่ย ต้องขอไลเอาเอาไลเซนส์มาคืน นะแล้วก็ประสบ ความการล้มเหลว
พร้อมมั่นใจว่าการร่วมมือระหว่างกลุ่มประเทศในอาเซียน จะทำให้การจัดสรรคลื่นความถี่เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และช่วยลดปัญหาความขัดแย้งระหว่างกันของประเทศเพื่อนบ้านได้ ทีมข่าวเศรษฐกิจช่องห้าข่าวเที่ยง รายงาน
และเดี๋ยวช่วงหน้ามีความจริงเรื่องปิโตรเลียมให้ติดตามกันอีก
ครับ